สวัสดีค่ะวันนี้ วันหยุดเนาะอยู่บ้านพักผ่อนกันนะคะใครที่ไม่ได้ไปไหนนะคะก็จะพามาชมบอนสีกันนะคะ ต้นนี้เลยค่ะเอามาวันก่อนนะคะเขาชื่อว่าแผ่บารมีนะคะ ดูใบใหม่ของเขานะคะ ออกมาเขียว ออกโทนเหลืองนะคะ แผ่บารมีนะคะนี่เป็นบอนใหม่ของ สวนไม้หุ่นนะคะ เราซื้อมาเนาะ สองต้นก็สองร้อยห้าสิบนะคะต้นก็เท่ากันนี่นะคะ ให้ดูความสวยของเขานะคะเขาก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่ค่ะเคยถ่ายให้ได้ชมกันแล้วนะคะ เพชรพระอินทร์ดูตอนนี้ ใบเขาแปดใบแล้วนะคะ ดูความสวยงามของเขา ไม่แน่ใจว่ากล้องเราชัดไหม ดูใบใหม่เขานะคะดูความเขียวนะคะ ความเขียวงาม มีการสะท้อนแสงนะคะใบใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเงางามนี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูใบนี้ เขียวมีออร่าเลยนะคะเขียวสะท้อนแสงนะคะ ดูสะดือแล้วก็ กระดูกใบนะคะ กระดูกใบหรือว่าเส้นใบนะคะดู มีความงามนะคะมีความแข็งแกร่ง ที่เอาไม้ค้ำไว้นะคะเพราะว่าเขาออกมาเขาจะใบเขาจะชนกันนะคะก็ต้อง ดัดให้เขา เอ็นไปทั้งแปดทิศเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่คือเต็มกระถางนะคะ แผ่ออกไปด้านข้างเลยนะคะ ดูค่ะ เขียวจริงๆนะคะ แล้วก็เม็ดเล็กๆสีขาวก็ยังอยู่นะคะ ดูใบของเขา สวยงามจริงเลย ตอนนี้ แปดทิศแล้วนะคะแปดใบ ทรงพุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ไม่สูงมากเนาะ ต้นนี้ คุณปูนะคะ โบราณนะคะชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรอีกต้นนะคะนี้ชินบัญชร หน้าเข้ม หน้าเข้มก็จะมีสีอะไรบ้างสีเขียวดู ให้ชมใบของเขานะคะ ต้นนี้นะคะยังไม่สียังไม่มานะคะ อสงไขย อสงไขยต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ ไม้หน่อนะคะ เขียวเขียวเข้มสะดือแดง แต่สีชมพูยังไม่มานะคะพื้นใบยังไม่มา แต่ถ้าเขาโตรู้แหละว่าเขาสวยสีชมพูยังไม่มา สะดือยังแดงอยู่ เอาลงไว้ก่อนเอาลงไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ดู นี่ บอนป้ายนี่ยังไงก็สวยเนาะ เจ้าจักรพรรดินี่ ดูใบของเขานะคะ มีสามใบนะคะตอนนี้ก็แตกต่างกันทั้งสามใบเลย มีขาวผ่องเลยนะคะแล้วก็ ใบนี้เป็นใบแรกนะคะมาใบเดียวเนาะ เจ้าจักรพรรดิมาใบเดียวนี่สองร้อยบาทใบนี้นะคะใบนี้ มาใบนี้ใบเดียว เขาป้ายมานะคะป้าย ป้ายมาด่างมา แล้วก็ใบที่สองก็ใบนี้ ส่วนใบนี้นี่ใบที่สามสวยนะคะ ก็ออกจากเขียว เขียวแล้วก็เขียวอมเหลืองขาวนะคะ สีว่ากันไปนะคะ โทนนี้นะคะเจ้าจักรพรรดิด่าง แล้วก็อีกต้นนะคะนี่ไหนๆก็ให้ดูนะให้ดูอีกต้นเลย ต้นนี้ก็ สะบักสะบอมมานะคะเดินทางมาจากใต้นะคะ เทวกรรม รังรักนะคะดู ความฮาร์ปสีขาวความสวยของเขา ที่เหลือมานะคะก็จะเป็นนี้แล้วก็มามีใบต่อมาก็เป็นใบนี้ ล่าสุดก็นิดหน่อย เขากำลังม้วนหลอดออกมานะคะมาลุ้นกันต่อไปว่า เขาจะมาแบบไหน เทวกรรม รังรักก็เป็นบอนป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สวยงามมีความสวยงาม เรามาเดินสำรวจกันต่อนะคะในตู้นี้นะคะ ดูเพชรเจ็ดสีนะคะ นพเก้าของเราต้นนี้เขาสวยนะคะ สีชมพู สีเหลือง สีเขียวอ่อนนะคะ สวยนะคะ อยากถ่ายให้ได้ชมกัน นี่ค่ะ นี่ใบอะไรขาวๆ ตู้นี้สองสามวันมาที คนถ่ายนี่ก็ชมเช้าเย็นอยู่แล้วนะคะ แต่ กลัวท่านผู้ชมเบื่อเนาะก็ถ่ายให้วัน ละครั้งนะคะ ถ่ายให้ชมวันละครั้ง ทศกัณฐ์ ชินบัญชร มัคควานรังสรรค์ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่กับบอนสีสวยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้นะคะ จะได้ชมบอนสีเรื่อยๆ สรรหาบอนสีสวยๆงามๆมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ